การฟังที่สร้างสรรค์คือการฟังจากเรื่องราวเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ และวิทยุก็คือหนึ่งในสื่อสำคัญเพื่อการฟังที่มีอิทธิพลในการสร้างสรรค์และจรรโลงสังคม หากเราขาดสื่อวิทยุที่มีคุณภาพเพียงพอก็ย่อมทำให้สังคมขาดความสมบูรณ์ ประชาชนและประเทศชาติก็ย่อมขาดความก้าวหน้า เพื่อการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาคลื่นวิทยุเพื่อสังคมประชาธิปไตย ที่มาของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ได้รับนโยบายให้มีการริเริ่มจัดตั้งโดยคณะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่งานทางด้านนิติบัญญัติโดยเฉพาะเรื่องของการประชุมเพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้เข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด การดำเนินการดังกล่าวมีมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาได้ดำเนินการทดลองออกอากาศเป็นครั้งแรกในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ผ่านระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ความสำคัญของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ภารกิจหลักของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาคือ การถ่ายทอดเสียงการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การประชุมวุฒิสภา และการประชุมร่วมกันของรัฐสภา นอกจากนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภายังมีหน้าที่ในการเผยแพร่กิจกรรมของรัฐสภา ความรู้ในเรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และส่งเสริมภาพลักษณ์ตลอดจนทัศนคติที่ดีต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอีกด้วย ระบบการจัดการที่ได้มาตรฐานของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา นับตั้งแต่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาได้ดำเนินการทดลองออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยส่งกระจายเสียงจากอาคารรัฐสภาในกรุงเทพมหานคร ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากความมุ่งมั่นในการทำงานด้วยความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาตั้งใจและมุ่งมั่นในการตอบสนองสาระความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย ด้วยความจริงใจที่จะพัฒนาสื่อวิทยุให้มีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้กรอบแนวคิดว่าวิทยุรัฐสภา สื่อพัฒนาประชาธิปไตย ผลดีที่มีต่อคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประเทศ ปัจจุบันสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาได้ขยายเครือข่ายครอบคลุมทุกภาคทั่วประเทศ โดยทำการออกอากาศตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา ไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน พร้อมเพิ่มช่องทางการออกอากาศในระบบ เอ เอ็ม เพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้ทุกระดับที่ความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และสามารถรับฟังออนไลน์ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอพาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต ปีแล้วปีเล่าแห่งพัฒนาการของสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา เรายังคงความมุ่งมั่นในภารกิจหลักที่วางเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม คือการถ่ายทอดเสียงการประชุมสภาผู้แทนราษฎร การประชุมวุฒิสภา และการประชุมร่วมกันของรัฐสภา รวมถึงการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของรัฐสภา และส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในระบบรัฐสภา ในรูปแบบของรายการและข่าว ผ่านการนำเสนอรายการที่เกี่ยวกับการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติในรูปแบบที่หลากหลาย ตลอดจนการเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของรัฐสภาทุกต้นชั่วโมง นอกจากนี้ สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา ยังตระหนักถึงกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะสื่อของวิทยุรัฐสภาทำหน้าที่เหมือนดังกระบอกเสียงในการพัฒนาสังคมประชาธิปไตยของไทย โดยมีการเปิดพื้นที่เป็นเวทีที่ประชาชนสามารถสะท้อนความคิดเห็นผ่านรายการต่างๆได้อีกด้วย ดังกรอบแนวคิดใหม่ของสถานีที่ว่า วิทยุรัฐสภา สื่อกลางการมีส่วนร่วมการเมืองไทย เพื่อให้สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาได้เป็นฟันเฟืองสำคัญในการช่วยเหลือพัฒนาสังคมประชาธิปไตยให้สมกับความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาให้สื่อวิทยุกระจายเสียงมีคุณภาพอย่างแท้จริง
สภา การร่วมการเมือง